ว่าให้เอาบกลกมันข้างก่อน
เนี่ยหัวทั้งสองลำอยู่พุ่นกับหัวอยู่ผีกับหัว
ตัวยาเขาลงหมู่บ้านให้เขาไปเอาลงให้แต่ว่ามันใหม่มันบ่ดีปานใด ตัวอยู่หนองบ่ทันยาจักเทื่อก็จะเฮ็ดจักหน่อย มันขี่ได้อยู่แต่ว่าเสียวถึงมายาอยู่แรงที่หลัง มันเหี่ยเบิด
ตัวนี้สิได้ยาแรงนี่สิได้ยาทั้งสองลำ
ข้อยสิยาลำหนึ่งปีนี่ข้อยยาอยู่เนี่ย ยาเล่นเบิด11กิโล
งานเด่นๆดีของมาแขกเบิดบ่หน่อยเองนี่ แต่ว่าเรือเธอไปใส่เรือมาแขกอยู่ไส
มันงอด บอกหอยหน่อยๆจอน้ำลำน้ำโอ้ยมุ่นแน่
แม่น มูลมันเป็นจังซั่นน่ะมูลมันเป็นจังซั่น
เป็นเนี่ยปัจจุบันกูมีเปิด
เรืออยู่มูล มันบ่ทนส่ำเรืออยู่หนองเด้
เป็นหยัง